เลขด่วนขบวนสุดท้ายให้รวยงวดนี้ 1 มีนา 68
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คืนหมาหอนกับเลขด่วนขบวนสุดท้ายนะคะทุกคนพรุ่งนี้ประกาศผลสอบอย่างเป็นทางการนะคะ1 มีนาคมมาลุ้นไปด้วยกันว่าเลขไหนจะเข้าเอาใจช่วยทุกท่านขอให้ออกตัวที่เรากาเลยนะคะสำหรับ EP นี้เป็นการประมวลผลชุดตัวเลขนะคะทุกคนซึ่งมีชุดตัวเลขหลากหลายใบด้วยกันนะคะเดี๋ยวมินจะนำมาฝากเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาใน EP นี้นะคะอาจจะพูดไวนิดนึงเป็นการประมวลผลตัวเลขแล้วก็มีชุดตัวเลขที่นำมาเน้นย้ำซึ่งเป็นข้อมูลเดิมที่นำมาฝากแล้วนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้เป็นข้อมูลใหม่ที่นำมาฝากใน EP นี้ค่ะ1 มีนาคมให้มาเด็ดที่เลข7ฉายาของเขาหนุ่มพเนจรนั่นเองนะคะจะมี70 71 75 76 3ตัวให้มาจะมี079แล้วก็765นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของเขานะคะมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ว่าหนุ่มพเนจรจะมาไม้เด่นที่เลข7ค่ะและตามมาด้วยกับชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคนฉายาของเขาแอดเทวานั่นเองแอดเทวาให้มางวดนี้3ตัวจะมี607 604นะคะ2ตัวจะมี0704สำหรับ2ตัวบนฟ้าส่วน2ตัวลงล่างแอดเทวาให้มาจะมีเลข41กับเลข42นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดเทวาจะเข้าไหมนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้พ่อใหญ่วิทย์นั่นเองค่ะพ่อใหญ่วิทย์ให้มาสำหรับวันนี้1 มีนาคมนะคะจะมี27 72แอดมินนำมาเน้นย้ำอีกทีหนึ่งก่อนหน้านี้ได้ลงไปแล้วใน EP ก่อนหน้านี้นะคะทุกคนและสำหรับใบนี้ค่ะทุกคนเป็นชุดปลดหนี้ของพ่อใหญ่วิทย์ให้มา1 มีนาคม3ตัวจะมี306แล้วก็309นั่นเองมาลุ้นกัน3ตัวและ2ตัวหางเดียวของพ่อใหญ่วิทย์จะเข้าไม้ในงวดนี้นะคะส่วนเลขไก่โต้งแอดมินได้นำมาฝากแล้วใน EP ก่อนหน้านี้เลยนะคะทุกคนเป็นคลิปสั้นไม่เกิน4นาทีนั่นเองค่ะและสำหรับข้อมูลใบนี้ฉายาของเขาแอดมินเอสนั่นเองให้มา1 มีนาคมหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข72เรียกได้ว่าตอนนี้หนูหลอนเลข72แล้วค่ะครูตายแล้วนะคะคุณครูก็หลอนเลข72เช่นเดียวกันอ่านไปเจอใบไหนก็มีแต่7227นั่นเองมาลุ้นการเลขเด่นเลขดังจะมาไหมเรียกได้ว่าเลขนี้ดังตั้งแต่ต้นงวดยันท้ายงวดกันเลยทีเดียวนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดเสือตัวที่12ให้มางวดนี้เด่นที่เลข7เช่นเดียวกันค่ะจะมีเลข76 78 79แล้วก็ยังมี72ค่ะทุกคนอ่านใบนี้ก็มี72เช่นเดียวกันมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ว่าเลข7จะมาไหมนะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขของแอดแพนพารวยค่ะทุกคนเป็นสูตร2ตัวลงล่างให้มางวดนี้นะคะเด่นที่เลข1จะมี5115 6116และ 9119สำหรับชุดตัวเลขของแอดแพนพารวยงวดนี้ 1 มีนาคมมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดแพนจะพาเราปังไหมในงวดนี้นะคะและสำหรับข้อมูลในใบนี้ค่ะทุกคน 1 มีนาคมไม่ทราบฉายานะคะให้มา3ตัว703 473แล้วก็407นั่นเองมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของเขาจะมาไหม3ตัวมีเพียง3หางเท่านั้นนะคะและสำหรับชุดตัวเลขของอาจารย์เต๋าแอดมินนำมาเน้นย้ำให้อีกทีหนึ่งค่ะทุกคน1มีนาคม3ตัว470 670 360 409แล้วก็450นะคะ2ตัวจะมี50 60และ70สำหรับชุดตัวเลขของอาจารย์เต๋านะคะงวดนี้มาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของอาจารย์เต๋าจะเข้าไหมชุดนี้เป็น3ตัวบนฟ้านั่นเองนะคะบางคนบอกสรุปแอดมิสบอลเขาจะไม่ให้เลขจริงๆเหรอคะจริงๆแอดมินนำมาฝากแล้วนะทุกคนสำหรับชุดตัวเลขของแอดมิสบอลนำมาฝากตั้งแต่วันที่24 กุมภาพันธ์แล้วนะคะบางคนเนี่ยไม่ได้ดูคลิปทุกคลิปไม่ได้ดูทุก EP นะคะทุกคนก็อาจจะตกหล่นชุดตัวเลขไปจริงๆแอดมินนำมาฝากหมดแล้วนะคะสำหรับบางคนอาจจะไม่ได้ดูทุกคลิปทุก EP นะคะคือไล่ดูเป็นบางคลิปก็มีค่ะทุกคนจริงๆชุดตัวเลขนะคะทั้งหมดทั้งมวลแอดมินก็นำมาฝากทั้งหมดแล้วนะคะแนวทางชุดตัวเลขก็เหมือนเดิมกับทุกงวดเลยนะคะเลขก็มาจากเจ้าของเลขเดิมๆที่แอดมินเคยนำมาฝากเป็นประจำอยู่แล้วนะคะทุกคนเพียงแต่ว่ามีข้อมูลใหม่ปะปนกันไปนะคะทุกคนนำมาเน้นย้ำกันอีกทีนึงสำหรับชุดตัวเลขของแอดมิสบอลนะคะ1 มีนาคม3ตัวให้เน้นที่504 404 3ตัวชุดรองจะมี004 505 405 และ005นะคะส่วน2ตัวแอดมิสบอลให้เน้นที่เลข04และ05นั่นเองค่ะมาลุ้นไปด้วยกันงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดมิสบอลจะพาเราปังไหมนะคะและสำหรับใบนี้เลขมงคลนำมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่ง1 มีนาคมนะคะให้เน้นๆ2หางนี้นั่นก็คือเลข97กับเลข40นั่นเองสำหรับเลขมงคลงวดที่แล้วก็เข้าเช่นเดียวกันมาลุ้นไปด้วยกันค่ะสำหรับงวดนี้นะคะไปกันต่อกันเลยค่ะทุกคนกับชุดตัวเลขของแอดหมาน้อยนำมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับ3ตัวตามภาพฝั่งซ้ายมือนะคะทุกคนชุดเน้น2ตัวบนฟ้าจะมี83และ03ชุดรองจะมี73กับ93ค่ะแล้วก็2ตัวลงล่างให้เน้นๆที่32นะคะตัวเน้นเม็ดเดียวของแอดหมาน้อยนั่นก็คือเลข32นั่นเองชุดรองก็จะมี72และ73ด้วยมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดหมาน้อยจะเข้าไหมใจมักกระจัดไปโหลดนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้แอดวิทนั่นเองค่ะทุกคนให้มา1 มีนาคม3ตัว970 2ตัวบนฟ้าจะมี97 09และ07นะคะ2ตัวลงล่างให้มา72 73 74และ75เด่นที่เลข7ทั้งหมดเลยนะคะงวดนี้มาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดวิทจะเข้าไหมนะคะและหลังจากนั้นเรามาดูกันที่ใบนี้กันบ้างดีกว่านำมาเน้นย้ำอีกทีนึงนะคะทุกคนงวดที่แล้วก็เข้า50อยู่ค่ะและสำหรับงวดนี้ให้มานะคะตัวเน้นของเขานั่นก็คือเลข91และ92นั่นเองนะคะทุกคน 91และ 92 สำหรับชุดตัวเลขนี้มาลุ้นกันว่าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ และใบนี้นะคะใบยามเช้านำมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่ง1 มีนาคมให้มาเด่นที่เลข 8 นะคะ จะมีเลข 18 กับเลข 08 นั่นเองค่ะทุกคนอ่ะ18 กับ 08 จะมาไหมมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ 18 กับ 08 นี้มาตรงกันเลยกับแอดใต้ฟ้าค่ะ แอดใต้ฟ้าให้มางวดนี้ 1 มีนาคมก็มี 80 81 84 87 มี 80 กับ 81 ของแอดใต้ฟ้าที่ตรงกันเลยกับใบยามเช้านะอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้าจะเข้าไหมเด่นที่ 8 วิ่ง 8 นั่นเองนะคะ รวมไปถึงเลขสรุปค่ะทุกคนมีคนบอกว่าแอดมินจะขึ้นสรุปศูนย์หลายแท้โอ้ตายแล้วนะคะ ทุกคนอ่ะตัดออกเลยนะ ทุกคนถ้าว่าเยอะก็ตัดออกเลยนะ เหลือเท่านี้ค่ะทุกคนจะเลขสรุป 1 มีนาคมนะนำมาฝากเพื่อให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ จะมี 03 04 07 09 15 79 แค่นี้พอค่ะทุกคนตัวกัน 27 เนื่องจากว่าเป็นเลขดังมากมาลุ้นกันจะเป็นยังไงในงวดนี้นะคะ รวมไปถึงใบที่แอดมินให้นะทุกคน 3 หาง ปกติแอดมินก็จะลงเลขสรุปแล้วก็ใบที่แอดมินให้อีก 3 หางนะคะ 1 มีนาคมนะคะ จะมีเลข 71 73 และเลข 28 นั่นเองสำหรับใบที่แอดมินให้นะคะทุกคนอ่ะ3หาง 71 73 และ 28 ค่ะ และทีนี้แอดมินจะให้ดูข้อมูลนี้นะคะ ทุกคนดูดีๆนะผู้ว่าจังหวัดพังงานะคะแอดมินนำมาให้แล้วนะคะ เกิด 03/04/17 ค่ะทุกคนอ่ะเกิด 03/04 และ 17 นะคะ ทุกคนขอให้รวยๆไปด้วยกันเลยนะคะ และสำหรับข้อมูลใบนี้นำมาเน้นย้ำกันอีกทีนึงค่ะทุกคนงวดที่แล้วก็เข้านะให้ตัวเดียวเท่านั้น 5005 งวดนี้เน้นๆเลย 7337 ตัวเดียวเลยไปกลับ 7337 มาลุ้นกันจะมาไหมนะคะ และสำหรับชุดตัวเลขของฟ้าบันดาลทรัพย์นำมาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ 1 มีนาคมให้มาเด่น 7 ค่ะ จะมี 72 74 17 87 ส่วน 3 จะมี 30 35 63 และ 93 ค่ะ มาลุ้นไปด้วยกันว่าฟ้าบันดาลทรัพย์จะเข้าไหมในงวดนี้สังเกตเลย ฟ้าบันดาลทรัพย์ก็ยังมี 7227 อีกโอ้ตายแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มหลอนเลขนี้แล้วนะ 2772 ดังจริงๆนะอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงในวันพรุ่งนี้ 1 มีนาคมเราจะทราบผลไปด้วยกันเลยนะคะ ทุกๆ อย่างที่แอดมินนำมาฝากเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ส่วนการตัดสินใจขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยปังปังสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะ โปรดเล่นอย่างมีสติแล้วเราจะมีสตังค์นะคะแอดมินเข้าใจทุกท่านเลยว่าชุดตัวเลขหลากหลาย โดยเฉพาะช่วงท้ายๆนะคะ หลายๆท่านปล่อยตัวเลขออกมาแอดมินก็นำมาฝากแบบเป็นคลิปยาว แล้วก็คั่นด้วยคลิปสั้นก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ทุกคนแต่ว่าต้องขออภัยด้วยคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนแอดมินลืมทำภาพนิ่ง หรือว่าถ่ายวิดีโอแบบนิ่งๆ มันก็เลยทำให้อาจจะดูเวียนหัวไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ บางคนบอกหนูยืนงงในดงเลขยังไม่พอค่ะครู หนูยังเวียนหัวกับคลิปคุณครูอีก โอ้ตายแล้วนะคะทุกคนอ่ะต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ แต่ว่าแอดมินจะลงคลิปสั้นนะคะ และจะใส่ intro ในช่วงต้นคลิปค่ะทุกคน ซึ่ง EP ก่อนหน้านี้เป็นคลิปสั้นประมาณ 4 นาทีแอดมินลืมใส่ intro ในช่วงต้นคลิปต้องขออภัยด้วยนะคะ เปิดฉากมาก็สวัสดีค่ะ ทุกคนอาจจะตกใจต้องขออภัยด้วยค่ะแอดมินจะแก้ไขให้สมบูรณ์ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนสำหรับคลิปสั้นประมาณ 4 นาทีนะคะ คั่นระหว่างคลิปยาวค่ะ พรุ่งนี้ประกาศผลสอบแล้ว ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้สอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะ หลังจากที่ประกาศผลสอบแล้วนะแอดมินก็จะหยุดการติวกันประมาณ 1-2 วันค่ะทุกคนหลังจากนั้นเราค่อยมาติวกันต่อในสถานีต่อไปนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ขอให้ท่านร่ำรวยกันทั่วหน้า ขอให้มาดั่งตัวที่ใจหวัง ขอให้เงินไหลมาเต็มกำลัง ขอให้ปังมีแต่สุขพ้นทุกข์เถิดสาธุค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมั่นหมาน สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ